ตาเมื่อกี้พูดเยอะเหรออเลนพูดเยอะไม่ต้องพูด
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。
โอ้ย Klee เฮ้ยเฮ้ยเห็นปะวะเฮ้ย Klee เห็นปะเนี่ยชิบหายแล้ว เฮ้ยต่อหน้าต่อตา Klee เลยอ่ะเมื่อกี้เฮ้ยอ้าว <laughs> ไอ้ Klee ไม่เห็น <laughs>
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ
อ่ะเริ่มเกมเอ้าเป็น impostor อีกแล้วอะไรวะเนี่ยคือจะสุ่มเป็นบ่อยเกินไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะวิ่งเนียนๆเหมือนไปหา quest ทำก่อนทุกคนเออมีคนเดินตามด้วยว่ะตอนนี้เรายังฆ่าใครไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะรอให้เขาแยกไปทำ quest กันก่อนนะรอให้เขากระจายตัวแล้วเราค่อยจัดการอีกทีนึงในนี้เหมือนจะไม่มีใครนะโอ้ยไปไหนกันหมดเนี่ยเดี๋ยวเราลองอ่าโอเคตัดออกซิเจนดูเออวิ่งไปทำออกซิเจนซะพวกเธออุ๊ยอุ๊ยตรงนี้อาเลนอยู่ว่ะสวยเลยอาเลนอยู่นี่เหรอขอเวลาแค่ห้าวิเท่าเอ้าเฮ้ยนางรู้ตัวปะเนี่ยนางวิ่งไปแล้วอ๋อวิ่งไปทำออกซิเจนป่ะเออใช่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 ไปละไปละไปละอ้าวนี่ไงมีคนมาทำออกซิเจนและเนียนๆว่ามาทำด้วยก่อนโอเครันทำออกซิเจนสินะโอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ย Babara มาเอ้เพื่อนเราอีกคนนี่ใครนะที่เป็น impostor ด้วยกันอะยังหาไม่เจอเลยเอ้า Aether เองเหรอเนี่ยเดินมากับ Venti ซะด้วยเงาหัวขาดแล้วบ้างนะเทพบาบาทอสเนี่ยฮะเดี๋ยวเราดับไฟแต่เมื่อกี้มีคนเห็นเรากับ Diluc อยู่ด้วยกันน่ะอย่าพึ่งดีกว่าแยกมาก่อนเฮ้ยอาเลนอยู่คนเดียวโอเคดับไฟดับไฟวิ่งสวนแม่งเลยตาเมื่อกี้พูดเยอะเหรออาเลนพูดเยอะไม่ต้องพูด
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。
โอ้ย Klee เฮ้ยเฮ้ยเห็นปะวะเฮ้ย Klee เห็นปะเนี่ยชิบหายแล้วเฮ้ยต่อหน้าต่อตา Klee เลยอ่ะเมื่อกี้เฮ้ยอ้าว <laughs> ไอ้ Klee ไม่เห็น <laughs> Klee ก็ยังเป็น Klee เหรอนะตัวเตี้ยๆมองไม่เห็นหรอกอะไรที่มันอยู่สูงๆน่ะ <laughs> เอาทำไฟทำไฟเนียนทำไฟกับเขาก่อนเดี๋ยวอีกสิบกว่าวิเนี่ยเราก็ได้อีกศพหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราเอ้าเอ้า Venti แตกจริงด้วยว่ะอุ้ยไม่ได้ไม่ได้
นี่ข้ากำลังไปแก้ไฟอยู่ข้าก็เจอ Venti อยู่ในห้องไฟ
ห้องไหน
ไม่นะท่านปตท
ข้ากับเจ้าทำไฟด้วยกันสินะ
เดียวเอง
โอ้โอ้ my god
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ท่านจงลี่กับ Klee แน่นอนเพราะเขาวิ่งมาซ่อมไฟอยู่
ค่ะเราซ่อมไฟกันสามคนสินะจะว่าไป
ใช่แล้วเราซ่อมไฟสามคนดังนั้นคนที่น่าสงสัย
แล้วปกติเนี่ย ปกติ Baizhu เนี่ยเขาจะไปกับเฮริชูไม่ใช่เหรอ ข้าว่าเจ้ามีอะไรแปลกๆนะเฮอร์เชลจะพูดว่าอะไรนะ
ว่าไงนะ
พูดภาษาคนอย่างนั้นเหรอ นี่เจ้าพูดภาษาคนอย่างนั้นเหรอ มันพูดภาษาคนหรือเปล่าเนี่ย
ขออีกรอบสิ
เขาพูดภาษาคนหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ข้าได้ยินเขาพูดภาษาคนน่ะ
ไม่มี <laughs> ห้ามพูดภาษาคน
อย่างไรจะพูดมาซะ
อ่ะพูดมา
ภาษาของเจ้าน่ะแค่พูดมา
พูดมา หนึ่ง เขาพูดว่าอะไรเนี่ย เขาพูดว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ข้าก็ไม่ แล้วปกติเนี่ยเฮริชูเขาจะตาม Baizhu ตลอดนะ อันนี้น่าสงสัย อาจจะโดนหักหลังกันก็ได้นะ
ท่านบาบาทอสท่านไม่น่าด่าเข้าไปเลยท่านบาบาทอส
ไม่นะ ไอ้ขี้เมา เอา ลาก่อน <laughs> ตายตลก <laughs> ขั้นเขาไม่ไหว คือแบบโลของตัวนั้นคือห้ามพูดภาษาคนไง แล้วเขาก็พยายามแบบเห็นกล้องนะเว้ย ไอ้สีเข้ามาละ <laughs> น่าสงสารมากเลยอ่ะ โอเค Diluc ทำ quest อยู่สินะ จะเหลือค่าอีกสักอะ <laughs>
ท่านบาบาทอส
ไม่นะ ไม่นะ <laughs> เอออาเลนมันคานหนีไปแล้วเนี่ย
ขอโทษ
ว่าเห็นในกล้องใช่ไหม
เห็นเห็นผมเห็นผมใช่ไหม
พูดว่า กล้อง
ใช่
จะพูดว่าเห็นในกล้องพวกพี่ฆ่ากันสองคนผมจะพูดอี
พูดไม่ได้ <laughs> แต่ที่แน่ๆเนี่ย ข้า ข้า Baizhu ต่อหน้าไอ้ Klee มันไม่รู้เรื่องบ้าอะไรเลยเนี่ย งงมาก ข้านึกว่าข้าจะโดนจับซะแล้ว
เติมด้วย
<laughs> Baizhu ข้าขอโทษนะ ข้าไม่นึกว่าเจ้าจะวิ่งตัดหน้ามาน่ะ ข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้าขอโทษได้ไหม
ข้าเกลียดฉัน
<laughs> ไอ้ Klee ไปเกลียดไอ้ Klee ไม่ดีกว่าเหรอ มันเห็นต่อหน้าต่อตาแต่มันไม่ report น่ะ
ข้าเกลียดท่านก่อนนะ
เจ้าจะเกลียดข้าทำไม
เจ้าไม่เจ้าอ่ะ เจ้าปิดไฟแล้วข้าข้าหมกไงล่ะใช่ไหมล่ะ
ข้าไม่ได้หมกไอ้ Klee มันมองไม่เห็นน่ะ มันวิ่งตัดหน้าข้าเลยตอนข้าฆ่าเจ้าเสร็จน่ะ ข้าพูดความจริงนะ ดูมันหัวเราะสิ มันสะใจที่เจ้าตายอยู่เนี่ย แคสมันซะ
ตัวแล้วเปล่าเนี่ยเขาบอกเขาพูดไม่ได้นะ
นั่นสิ เอ้าคือดิชูจัง
เขาไม่เปลี่ยนตัวแล้วแหละ ข้าว่า อ๋อนี่ไงเขาเข้ามาแล้ว โอ้โห เรเซอร์ ต้องเห่าด้วยนะ
ไม่ไหวแล้วสินะ
ไม่ไหวแล้วสินะ เรเซอร์เจ้าต้องเห่าด้วยนะ โอเคเริ่มแล้วนะ กดเริ่ม สาม สอง หนึ่งเฮ้ยรอบนี้เป็นอ่ารอบนี้เป็นคนว่ะ หาคนสติ๊กไปทำ quest ด้วยก่อนเอ้ยเรามีไปทำ quest ด้านซ้ายน่ะเอ้ยนี่ไง quest ด้านซ้ายมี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 ดาวน์โหลดข้อมูลเอ้ยน้อง Klee ทำเหมือนกันใช่ไหม อ่ะดาวน์โหลดข้อมูล เออมีคนยิงปิ้วๆข้างๆด้วยว่ะ ปิ้วข้างๆนี่ใครนะ Babara ปะ เออ Babara กับ Diluc เอ๊ะเอ๊ะไอ้สองคนนี้อะไรเนี่ย มี quest กับเขาด้วยเหรอตรงนี้นะฮะ แล้ว Baizhu นี่ไปทำอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ Diluc โอเค Diluc ทำ quest จริง โอเค Baizhu เมื่อกี้ก็ทำ quest จริง เดี๋ยวเรามี quest มี quest ขับยานตรงนี้ เอ๊ะข้างหลังมีใครมาอีกหรือเปล่าโอเคไม่น่ามีอ่ะ ขับยานเออ โอเค เรียบร้อย แล้วก็ <laughs> ทำอะไรนะ Baizhu <laughs> คลานมาคลานกลับไม่โกงนะเจ้าอย่ามาคลานใส่ข้านะ แล้วก็ตรงนั้นมีอีก quest หนึ่งไปตาม Diluc ไป Diluc เรานี่ไง quest ตรงนี้ อ่ะ ทำ quest quest รูดการ์ดเอาชิบหายแล้วไฟดับ มันดับไฟอะไรตอนนี้วะเนี่ยมาเป็นเพื่อนหน่อยใครก็ได้มาเป็นเพื่อนหน่อย Diluc ใครก็ได้ไฟ ต้องไปทำไฟ เอ้ยมีคนทำไฟอยู่โอเคโอเคน้อง Klee ทำไฟ อ่ะช่วยเออ กลับไปกลับไปทำ quest ต่อไหม เอ้า Klee ไปเป็นเพื่อนหน่อยใครก็ได้ ต้องกลับไปทำ quest ต่อไอ้สองคนนั้นเดินด้วยกันตลอดเลยน่ะ อ่ะ ทำ quest ให้เสร็จอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะเว้ย อย่านะ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว สวย โอเคแล้วก็รูดการ์ดต่อ <laughs> รูดเป็นชาติแน่เลยน่ะโอ๊ย เออมัน มันโอ๊ย ไอ้บ้าเอ้ยมันโอ๊ย มันยากจังวะ โอเคเข้าใจ Diluc ตาเมื่อกี้แล้วว่ามันยากขนาดไหนข้าเข้าใจเจ้าแล้วนะ Diluc อ้าว ไม่จู้เหรอ ก่อนที่เราจะพูดกันนะใครก็ได้บอกข้าทีรูดบัตรยังไงวะ ข้ารูด credit card ไม่ผ่านอะ
กันข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ข้าก็พูดไม่ผ่านเช่นกัน
ไอ้บ้าเอ้ยตกลงมันอ่านว่าอะไรกันแน่เนี่ยชื่อมันเนี่ย
ถ้าเดินกับเวนตี้อยู่สองคน
ไปจือ
เดี๋ยวนะ
กดไปจือนะข้าวิ่งกับ Babara ด้วย
ข้าไม่ได้วิ่งผ่านไปแถวนั้นเลยนะ ใช่ Babara เป็นพยานได้ใช่ไหมบาบาร่า
อย่าให้ Babara เป็นพยานใดๆทั้งสิ้นตั้งแต่รอบฆ่าแล้ว
ก่อน
โธ่
ชาร์จก่อน
ว่าไง
ข้าเห็นว่า Babara นั้นทำอาวุธส่วนทางด้านของจงลีท่านจงลีได้รูด credit card แต่ยังไม่ผ่านท่านก็มี
ใช่
credit card และมีสแกนตัวดังนั้นสามคนเจ้าน่ะ
ตกลงมันยังไงเนี่ย น่าสงสัยแล้วเนี่ย
นี้สามคนตรงนั้นน่าสงสัยสุด
ไอ้ขี้เมาเองหรือเปล่า เมาแล้วอาละวาดนะเนี่ย
สามคนตลอดเวลาใช่ไหม Babara เราเดินด้วยกันอยู่ตอนไฟดับ
ท่านมีอะไรจะพูดอย่างนั้นเหรอ
เอ้ยฟังเลเซอร์หน่อยสิ
ท่านจงหลีท่านท่านท่านเชื่อข้าไหม
ว่า
เอ่อเมื่อกี้เมื่อกี้เขาบอกว่าเขา
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหม
เขาไม่ได้เดิน เขาไม่ได้เดินใกล้กับ Baizhu ใช่ไหม
ข้าไม่เห็นน่ะสิ
ทำไมหน้าห้องกล้องเห็นทำไมหน้าห้องกล้องเห็นวิ่งผ่านกันสามคนเลย
นี่เจ้าดูกล้องอีกแล้วเหรอเนี่ย
ไม่พี่ไม่ได้ไปเลยก็อยู่กับ Babara
อะไรนั่นหลุดโร
ตอนที่ไฟดับเลยใช่ไหม
มีคนหลุดโร <laughs>
อ้าว
เจ้าพูดใหม่สิ เจ้าหลุดโรอย่างนั้นเหรอ
พิพากษา
เจ้าหลุดโรอย่างนั้นเหรอ
ข้าไม่ได้หลุดโลจะป้าเหรอไม่ได้หลุดโล
เมื่อกี้พูดพี่อย่างนั้นเหรอ
ไม่ได้พูดพี่ย้อนไปย้อนฟังได้เลยไม่พี่ไม่ได้ไปเลยไม่พี่ไม่ได้ไปเลย
ข้าได้ยินว่าพี่น่ะ
ข้าได้ยินเต็มสองหู
ว่าพี่น่ะ เฮ้ย เฮ้ย นั่นไง ไอ้บ้าเอ้ย <laughs>
ท่านดังนั้นคนที่
ดังนั้น
ต่อไปคือท่านเวนตี้สินะ
ไหนเจ้ามองตาข้าแล้วพูดมาสิว่าไม่ใช่ มองตาข้าซะ แล้วพูดมาสิว่ามันไม่ใช่น่ะ
จ้อง
ไม่ใช่
จ้องตา
จ้องตาของข้า
ตาข้าเดี๋ยวนี้
ทำไมพวกเจ้าจ้องข้าอย่างนี้
จ้องมาในดวงตาของข้าแล้วบอกว่ามันไม่ใช่ มันไม่จริง มองมาในตาของข้า
เจ้าเดินไปกับ
Babara
มองข้าแล้วบอกว่ามันไม่จริง ทำไมเจ้าดูเลิกลักจังเลยน่ะ
มันไม่จริง
เวนตี้เจ้าดูเลิกลักนะ
ข้าโกพวกท่าน ข้าโกพวกท่าน
ดูอะไรกันน่าสงสัยจริงๆเลย
ใช่หรือเปล่าเพราะว่าเจ้าเดินไปกับ
เขาดูเลิกลักอะข้าขอโหวตเลยแล้วกัน
นักผจญภัย ข้าก็เช่นกัน
เอกฉันท์นะ ลาก่อน ข้าไม่นึกว่าเจ้าจะเป็นคนแบบนี้เลยน่ะ นั่นไง ไอ้เทพขี้เมา
พี่คิวเซนแรงมากเลยอ่ะพี่คิวเซนแรงมากเลยอ่ะโอ้สุดยอดไปเลยพี่
อะไรมันเลิกลักอ่ะ จริงๆไม่ได้สงสัยนินเลยอ่ะ แต่มันหลุดโลก็เลยโหวต
ไม่ไม่ได้หลุดโลก็แย่แล้วหลุดโลยังไงวะ
<laughs> หลุดโล
ไม่ได้หลุดโล
<laughs>
คือคือตะเกียบตะกี้ตั้งแต่ที่ว่า Aether เดินกับอะไรนะเวนตี้ แล้วมีคนตาย
จุง อย่าจุงมือกันเล่นอยู่เลย
เป็นเขาจะบอกว่าแกเกือบเดินผ่านศพเขาแล้วนะเว้ยจะบอกไว้ก่อน
ตอนแรกเนี่ยตอนแรกเนี่ยบาบาทอสเขาปาดคีย์ไงแล้วเห็นตะเลนไม่เดินผ่านคนนี้ก็เลยปาดไปเลยคน
<laughs> คลีน่าสงสาร โอ้คลี <laughs>